ร่างกายคนเรานี่มันมหัศจรรย์จริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เซลล์เล็ก ๆ เลยนะ ประกอบกันเป็นระบบที่ ซับซ้อนมาก วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องระบบที่เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการใหญ่ควบคุมทุกอย่างในร่างกายเราเลยครับ ก็คือระบบประสาท
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีข้อมูลมาจากเอกสาร ระบบประสาทและการดูแลเป็นหลัก เป้าหมายก็คืออยากจะลองมาสำรวจระบบสำคัญนี้กันให้ลึกขึ้นอีกนิด แล้วก็ดูว่าเราจะดูแลรักษามันยังไงได้บ้าง
ค่ะ จริงๆ หน้าที่หลักๆ ของระบบประสาทนะคะ ก็คือรับข้อมูลจากสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา หรือแม้แต่จากข้างในร่างกายเราเองนี่แหละค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ส่งข้อมูลเนี้ยไปประมวลผลที่สมองของเรา จากนั้นสมองก็จะสั่งการให้ร่างกายตอบสนองกลับไป ซึ่งการทำงานทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกับพวกฮอร์โมนด้วยนะคะ เหมือนทำงานคู่กันไปเลยค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาลองแกะดูส่วนประกอบหลักๆ กันเลยดีกว่าไหมครับ ในเอกสารเขาบอกว่ามี 3 ส่วนใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ คือระบบประสาทส่วนกลางหรือ CNS
ใช่ค่ะ CNS
แล้วก็ระบบประสาทส่วนปลาย PNS แล้วก็มีระบบประสาทอัตโนมัติ ANS อีก
ค่ะ ครบเลย
งั้นเริ่มที่ตัวหลักก่อนเลย CNS อันนี้ก็คือสมองกับไขสันหลัง
ใช่ค่ะ ตัวแม่ทัพเลย
ในสมองนี่ มันก็มีส่วนย่อยๆ ที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับ อย่างเช่นไฮโปทาลามัสที่เขาบอกว่าคุมเรื่องพื้นฐานเยอะมาก ทั้งอุณหภูมิความหิวหรือ อารมณ์บางอย่างด้วย
ค่ะ ควบคุมสมดุลพื้นฐานของร่างกาย
แล้วก็มีที่น่าสนใจคือเขาบอกว่ามันอาจจะเกี่ยวกับที่เรารู้สึกเพลียๆหลังเจอเรื่องเครียดๆด้วยหรือเปล่าครับ คือมันรับสัญญาณความเครียดแล้วส่งผลต่อการนอนหรือความอยากอาหารเราได้เลย
อืมีส่วนเกี่ยวข้องกันค่ะ แล้วก็ยังมี cerebellum อีกส่วนที่ช่วยเรื่องการทรงตัว การเคลื่อนไหวให้มันราบรื่นประสานงานกันได้ดี
ครับผม
ค่ะ อย่างที่คุณบอกสมองคือศูนย์บัญชาการใหญ่ แต่ว่าไขสันหลังเองก็สำคัญมากๆไม่แพ้กันเลยนะคะ
ครับ
คือเป็นทั้งเหมือน ทางด่วนส่งข้อมูลระหว่างสมองกับส่วนอื่นๆของร่างกาย แล้วก็ยังเป็นศูนย์ควบคุมปฏิกิริยาตอบสนองแบบฉับพลัน ที่เราเรียกว่า reflex อะค่ะ
อ๋อ reflex ที่แบบว่าเราแตะของร้อนแล้วชักมือกลับทันที
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย ที่น่าทึ่งก็คือมันเกิดขึ้นเร็วจริง ๆนะคะ เร็วจนสมองอาจจะยังไม่ทันรับรู้หรือสั่งการด้วยซ้ำอย่างตัวอย่างที่ยกมาการเผลอแตะของร้อน
โห
หรือเหยียบหนามแหลมๆ แล้วเรากระตุกขาออกทันทีเนี่ย อันนั้นคือไขสันหลังสั่งการให้กล้ามเนื้อทำงานก่อนเลยเพื่อปกป้องเราค่ะ
โอ้โห แสดงว่าการตอบสนองมันต้องไวมากๆเลยนะครับ แล้ว มันต้องมีเครือข่ายส่งสัญญาณที่เชื่อมไขสันหลังกับส่วนอื่นๆ ทั่วร่างกายเลยสิครับ ถึงจะเร็วขนาดนี้ได้
แน่นอนค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็น่าจะนำเราไปสู่ระบบประสาทส่วนปลาย หรือ PNS ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ PNS หรือ Peripheral Nervous System เนี่ย ก็คือเครือข่ายของเส้นประสาท ที่แตกแขนงออกมาจากทั้งสมองแล้วก็ไขสันหลังนะคะ ไปทั่วร่างกายเลย
ครับผม
หน้าที่ก็เหมือนเป็นสายด่วนสองทาง คือทั้งรับข้อมูลความรู้สึกต่างๆ เช่น สัมผัส อุณหภูมิ ความเจ็บปวด ส่งกลับเข้าไปที่ CNS คือสมองกับไขสันหลัง
อือหือ
แล้วในขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่นำคำสั่งจาก CNS ออกไปควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อ แล้วก็อวัยวะต่างๆ ทั่วร่างกายเราด้วยค่ะ
โห มันเป็นระบบโลจิสติกข้อมูลความเร็วสูงเลยนะครับเนี่ย ทีนี้ยังมีอีกส่วนที่ก็น่าทึ่งมาก ๆ เหมือนกัน คือระบบประสาทอัตโนมัติหรือ ANS ที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนนักบินอัตโนมัติของร่างกาย
ใช่เลยค่ะ ANS หรือ Autonomic Nervous System อันนี้ควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในที่ปกติเราสั่งการเองไม่ได้นะคะ อย่างเช่นการเต้นของหัวใจ การหายใจ การย่อยอาหาร
อ๋อครับ
โดยมันจะแบ่งเป็น2ระบบย่อยที่ทำงานค่อนข้างตรงข้ามกันเพื่อสร้างสมดุลให้ร่างกายค่ะ
ยังไงครับ
ก็คือมีระบบ sympathetic อันนี้เปรียบเหมือนระบบสู้หรือหนี fight or flight ค่ะ มันจะถูกกระตุ้นเวลาเราตื่นเต้นตกใจหรือว่าเครียด
อ๋อ ตอนเจอเรื่องฉุกเฉิน
ใช่ค่ะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันเลือดสูงขึ้น ร่างกายพร้อมรับมือสถานการณ์คับขัน กับอีกระบบคือพาราซิมพาเทติก อันนี้จะทำงานตรงกันข้าม เป็นระบบพักผ่อนและย่อยค่ะ
อืม
ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย หัวใจเต้นช้าลง กระตุ้นการย่อยอาหาร การทำงานที่มันสลับกันไปมาของสองระบบนี้นี่แหละค่ะ ที่ช่วยรักษาสมดุลภายในร่างกาย หรือที่เราเรียกว่าภาวะธำรงดุล homeostasis
Homeostasis
ค่ะ ก็คือความพยายามของร่างกายที่จะรักษาสภาวะภายในให้คงที่ตลอดเวลาไม่ว่าข้างนอกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่มีประเด็นนิดหนึ่งคือถ้าเกิดว่าระบบซิมพาเทติกเนี่ยมันถูกกระตุ้นค้างนานๆ จากความเครียดเรื้อรังโดยที่พาราซิมพาเทติกไม่ได้เข้ามาช่วยเบรกเลย อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุของปัญหาสุขภาพหลายอย่างได้เหมือนกันค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วระบบประสาทนี้ทำงานหนักแบบว่าตลอดเวลาจริง ๆ นะครับ แล้วด้วยความที่มันสำคัญและก็ซับซ้อนมากๆขนาดเนี้ย เราจะมีวิธีดูแลรักษาเขาให้ดี ให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพไปนานๆ ได้ยังไงบ้างครับ ในเอกสารก็เหมือนจะมีคำแนะนำอยู่บ้าง
การดูแลนี่สำคัญมากๆเลยค่ะ หลักๆเลยนะคะก็คืออย่างแรกพยายามป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ หรือการกระทบกระเทือนรุนแรง โดยเฉพาะที่สมองและไขสันหลังนะคะ
ครับ อันนี้สำคัญเลย
ค่ะ แล้วก็เรื่องอาหารการกิน การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะกลุ่มวิตามิน B อย่าง B1 B6 B12 พวกนี้จำเป็นต่อการทำงานของเซลล์ประสาทมากๆค่ะ
วิตามิน B
ค่ะ แล้วก็เรื่องการจัดการความเครียดไม่ให้มันสะสมจนเรื้อรัง เพราะเราก็เห็นแล้วว่ามันส่งผลต่อระบบ ANS โดยตรงเลย
ใช่ครับ
และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เพื่อให้ระบบต่างๆ ได้ซ่อมแซมฟื้นฟูตัวเองค่ะ
ครับผม
การดูแลเรื่องพวกนี้นะคะ มันส่งผลโดยตรงเลยทั้งต่อความสามารถในการเรียนรู้ ความจำสมาธิ แล้วก็คุณภาพชีวิตโดยรวมของเราด้วยค่ะ คือการดูแลเชิงป้องกันนี้ดีที่สุดเลยค่ะ
ฟังดูแล้วสรุปได้ว่าระบบประสาทนี้มันซับซ้อนมากๆจริงๆนะครับ มีหลายส่วนทำงานประสานกันอย่าง น่าทึ่งมาก แล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยต่อการใช้ชีวิตของเราในทุกๆ ด้านเลยจริงๆ
ใช่ค่ะ
การทำความเข้าใจกลไกต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ระบบอัตโนมัติ หรือ ANS ที่ควบคุมหลายอ่าง โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยเนี่ย ก็ช่วยให้เรารู้จักร่างกายตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีสิ่งที่น่าชวนคิดต่อนะคะ ก็คืออยากให้ลองสังเกตดูไหมคะว่า ประสบการณ์ต่างๆ ในแต่ละวันของเราเนี่ย ตั้งแต่เรื่องง่ายๆ อย่างความรู้สึกหิว ซึ่งก็เป็นผลงานของไฮโปทาลามัส
ครับ
หรือการที่เราดึงมือกลับจากความร้อนอย่างรวดเร็ว อันนั้นก็เป็นปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ของไขสันหลัง ไปจนถึงความรู้สึกตื่นตัว เครียดหรือว่าผ่อนคลายมากๆ อันนี้ก็เป็นการทำงานของ ANS
อือหือ
ทั้งหมดนี้ล้วนอยู่ภายใต้การควบคุมของระบบประสาททั้งสิ้นเลยนะคะ บ่อยครั้งมันก็เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ได้สั่งการเลยด้วยซ้ำค่ะ
จริงด้วยครับ
เลยอยากชวนให้ลองพิจารณาดูว่า ทุกวันนี้เนี่ยมีสัญญาณอะไรบ้างไหมที่ระบบประสาทอาจจะกำลังพยายามสื่อสาร หรือบอกอะไรบางอย่างกับเรา เกี่ยวกับสุขภาพของเรา หรือสภาวะที่เรากำลังเผชิญอยู่ ลองฟังเสียงร่างกายตัวเองดูบ้าง อาจจะน่าสนใจก็ได้นะคะ